หลังจากที่มิสคิวบาได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ามิส USA แล้วก็มิสเวียดนาม คนที่มงแล้วก็รองสองเนี่ยได้มีการบูลลี่เธออย่างหนักในระหว่างที่อยู่ในกองประกวดด้วยกันค่ะเธอ ในที่สุดนะคะ มันก็กลายเป็นกระแสดราม่าอย่างหนักเลยค่ะ กับกองประกวดของ Miss International Queen 2025 ค่ะเธอ คือมันมีอยู่ 2 กระแสก็คือกระแสที่ 1ทำให้คนมอง Miss USA กับ Miss เวียดนามเปลี่ยนไปว่า อ้าวทำไมทำแบบนั้นล่ะเธอ ในเมื่อพวกเธอมาประกวดที่นี่ก็เพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพวกเธอมาทำเสียเองล่ะ และข้อที่ 2 กระแสก็ตีกลับไปหามิสคิวบาค่ะว่าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะทำไมขี้แพ้ชวนตีทำไมแพ้แล้วไม่ยอมรับ คือคนเราอ่ะแพ้แล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็รู้จักแสดงความยินดีกับคนอื่น อันนี้สิเรียกว่าแพ้อย่างชาญฉลาดแล้วก็แพ้แต่ชนะอะไรคนก็บอกแบบนี้ค่ะเธอ จนในที่สุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ทางมิสคิวบาเองก็ได้มาโพสต์ขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นความเข้าใจผิดเป็นความผิดของเธอเอง ที่เธอออกมาพูดถึงมิส USA แล้วก็มิสเวียดนามแบบนั้น โดยที่ว่ายังไม่ได้ ลองพูดคุยลองสอบถามทั้งสองคนนั้นก่อนทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย เป็นความผิดของเธอเอง แต่หลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเพราะว่าเราได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเราเข้าใจกันแล้วไม่ได้มีเรื่องราวอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆหรอกทุกอย่างจบสวยค่ะ เธอพยายามบอกแบบนี้ค่ะทุกคน เอ้าก็เอาเป็นว่าทุกอย่างจบลงได้ด้วยดีก็โอเคค่ะทุกคน เพราะก็อย่างที่บอกว่าทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมอยู่แล้ว ก็ถือว่าจบสวยค่ะ